ดับฝัน ต้นสังกัดประกาศลิซ่ามาร่วมงานเคาต์ดาวน์ที่ไทยไม่ได้ เผยถึงเหตุผล หลังจากที่นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เตรียมใช้งบประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท จ้างลิซ่า แบล็คพิงค์ และแอนเดรีย โบเชลซี นักร้องโอเปร่าชาวอิตาลี มาร่วมงานเคาต์ดาวน์ที่จังหวัดภูเก็ต โดยจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.อย่างเป็นทางการนอกสถานที่ที่จังหวัดกระบี่ในเดือนพฤศจิกายน โดยงานดังกล่าวจะมีภาคเอกชนมาร่วมเป็นสปอนเซอร์ เบื้องต้นโครงการนี้มีทั้งเสียงที่เห็นด้วยและเสียงที่คัดค้าน เนื่องจากมองว่าเป็นการใช้งบประมาณที่ไม่ถูกทาง อีกส่วนหนึ่งยังมองว่าควรช่วยเหลือและสนับสนุนนักร้องไทยที่กำลังเดือดร้อนจากมาตรการการปิดสถานบันเทิงจะดีกว่าล่าสุด วาย จี Entertainment บริษัทต้นสังกัดของลิซ่าออกมาแถลงว่า เนื่องจากมีรายงานข่าวว่า ลิซ่าซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดของบริษัทจะเข้าร่วมงานเคาต์ดาวน์ฉลองปีใหม่ที่ประเทศไทย ทาง วาย จี Entertainment ขอเรียนชี้แจงว่า ทางเรารู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้รับการติดต่อให้ศิลปินในสังกัดเข้าร่วมงานดังกล่าว แต่บริษัทต้องขอแจ้งให้ทราบว่า ลิซ่าไม่สามารถร่วมงานได้ด้วยตารางงานที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ทางบริษัทจึงเรียนแจ้งเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน ขอบคุณที่ติดตามผลงานของศิลปินเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด